กลับมาตามต่อนะครับคุณผู้ชมครับมวยดีวิถีไทยครับวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดินทางมาถึงคู่ปิดท้ายวันนี้ครับก้องกังวานไพรทรัพย์พูนทวีครับหรือว่าทายาทลูกงูเห่าครับเจอกับแทนคุณแสงมรกตครับเพื่อเป็นไปตามพรบกีฬามวยนะครับคู่นี้ชกสองนาทีพักสองนาที
เอาละครับตามกันเลยครับคู่ปิดท้ายของเราในวันนี้ครับบนเวทีกรรมการผู้ชี้ขาดนะครับพรประเสริฐนินพายนะครับ ไปทำความรู้จักกับนักชกทางด้านมุมแดงครับ กังวานไพรหรือว่ามังกรจิ๋วทรัพย์พูนทวีครับทายาทลูกหอกแล้วครับในสังกัดของพี่เลาะอันดามันนะครับ นักชกดาวรุ่งจากอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ เรียนอยู่ชั้นม สอง นะครับมีคุณพานุพงศ์นะครับแล้วก็ยาปอกมหาชัยครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ มีอาจารย์แฟรงค์นะครับสิทธิ์ป่ายองครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทรัพย์พูนทวีครับ แม่เป็นทีมงานของ เอ็น เอ็น พี Boxing นะครับปอปออินแล้วครับ แทนคุณครับแทนคุณแสงมรกตหรือว่าเจ้าแทนครับจากอำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษครับ ท็อปแสงมรกตเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะมรกตดำนะครับประพัฒน์มอเตอร์เป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับ ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแสงมรกตนี่คือประวัติและก็โปรไฟล์นะครับ ทางด้านมุมแดงก็คือกังวานไพรนะครับกังวานไพรทรัพย์พูนทวีครับ
เนี่ยต้องชมก่อนเลยครับ ชมแทนคุณก่อนเลยนะครับ กล้าต่อยกับทางด้านของกังวานไพรครับ น้ำหนักเท่ากันครับดูมีความเหมาะสมแหละครับ ไม่สนหน้าอินหน้าพรหมแหละครับ มั่นใจว่าเอาอยู่สู้ไหวครับ เล็กใหญ่ไม่สำคัญครับว่ากันที่น้ำหนักขยับไปครับแทนคุณ เปิดเกมด้วยนะครับ กังวานไพรพยายามจะเตะแบบสะบัดสะบัดเท้า แข้งขวาก็ไม่ถึงครับเตะซ้ายได้เบาๆครับ แข้งขวาครับ
นั่นแหละครับกังวานไฟครับมาไฟแรกครับดาวรุ่งอนาคตดีครับจากภาคอีสานแล้วครับ ในสังกัดของเฮียป๊อกมหาชัย อยู่ด้วยกันกับทางด้านของยุทธจักร แล้วก็อีกหลายต่อหลายคนนะครับหมดยกที่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาตามครับ เอาละครับกลับสู่สนามนะครับกลับมาติดตามความมันความเร้าใจกันต่อครับศึกมวยดีวิถีไทยของเราในวันนี้ครับ อาทิตย์ที่สิบเก้าตุลาคมนะครับท่านผู้ชมพี่น้องแฟนมวยสามารถติดตามความมันความเร้าใจแบบนี้ได้ครับเจอกันเป็นประจำนะครับทุกวันอาทิตย์ ออกสตาร์ทกันมาตั้งแต่เวลาเที่ยงนะครับ สิบสองนาฬิกาครับสองช่องทางในการติดตามนะครับนั่นก็คือช่องแปดแล้วก็แอปพลิเคชันของ Prime ที วี นะครับ ก่อนชมยกนี้นะครับ บางล้ออันดามันครับขอเชิญชมครับศึกทายาทลูกงูเห่าครับในวันที่สองพฤศจิกายนนี้ครับที่สนามมวยเกียรติเจริญชัยนะครับอำเภอละงูจังหวัดสตูลครับ ไปดูดาวรุ่งนะครับอนาคตดีตัวไหนเก่งๆก็ส่งมาที่นี่ครับ เอาละครับไปกันต่อบนเวที แทนคุณครับ กับทางด้านของกังวานไพรค่ายใหญ่ค่ายดังด้วยกันทั้งคู่นะครับ กังวานไพรครับในสังกัดของเฮียป๊อกมหาชัยครับ เอ็น เอ็น พี Boxing นะครับ ปอเปาอินแหละครับท่านรองผู้การประจวบนะครับท่านผู้การประจวบเปาอินแหละครับ ท่านชื่นชอบกีฬามวยไทยเป็นอย่างมากครับท่านคงจะรับชมการถ่ายทอดสดอยู่ทางหน้าจอครับ ในขณะที่แทนคุณแสงมรกต ดาวรุ่งอนาคตดีครับในสังกัดของเจ้าท็อปแสงมรกตนะครับ ตัวดังๆอยู่ที่นั่นเพียบครับเพชรพญาไทสุภชัยเล็ก เพชรทวีศักดิ์พลอยทวีศักดิ์นะครับบินลาดิน อ่าตอนนี้พังอาจเป็นแนวหน้าไปหมดแล้วนะครับ ก็เรียกว่ามวยดีวิถีไทยสร้างมาเหมือนทางด้านของแทนคุณตอนนี้นะครับมาจากคู่ท้ายๆครับแล้วก็ค่อยๆไล่ขึ้นไปครับจนไปเป็นคู่เอกของรายการครับชกรายการใหญ่ๆมาเรียกว่านับครั้งไม่ถ้วนแล้วครับ เอาละครับขยับเข้าหาครับ ทางด้านของแทนคุณ ชื่อดีนะครับต้องบอกว่าแทนคุณครับ เลาะ ชานเมืองมาเรียกว่านานพอสมควรแล้วครับแทนคุณนะครับแทนคุณครับ อ่าแล้วโตแล้วด้วยครับแข้งขวาสับขาครับ
เตะขวาครับกังวานไพรแทนคุณก็พยายามเตะคืนครับจับไปแบบนี้นี่เห็นชัดเลยนะครับว่ากังวานไพรนี่แม่แกสูงยาวดีเหลือเกินครับ คนเปิดเกมก็คือแทนคุณนะครับ เตะขาครับกังวานไพร แน่ดึงหลบได้ครับ พยายามจะเข้าออกเร็วครับเตะขวาครับแทนคุณครับ โยกเข้ามาเตะขวาคืนครับกังวานไพร เตะขาครับเอา เอาเตะขาแม่ดูมีเอียงๆเล็กน้อยเหมือนกันครับ
เอาละครับวงในยังทำอะไรไม่ได้ครับพรประเสริฐนินพายนะครับกรรมการดาวรุ่งดันออกมากลางเวที อ่ามาตรฐานข้อค่ายมาตรฐานการฟิตซ้อมดีด้วยกันทั้งคู่อยู่แล้วครับเพียงแต่ว่านะครับ ดาวรุ่งหน้าใหม่ชื่อยังไม่ใหญ่หมัดหนึ่งสองมาครับ โอ้โหต้องบอกว่าของเฮียป๊อกมหาชัยรุ่นใหม่ๆมีแต่สูงๆทั้งนั้นแหละครับหมดยกเดี๋ยวกลับมาครับ อ่ะกลับสู่สนามนะครับกลับมาติดตามรับชมความมันความเร้าใจกันต่อครับคู่ปิดท้ายนะครับ ดาวรุ่งรุ่นใหม่ๆภายใต้การสรรสร้างการเจรไนของศึกมวยดีวิถีไทยครับของท่านสจวิชิตอ่องละออนะครับ กังวานไพรกับทางด้านของแทนคุณเลยครับดาวรุ่งอนาคตดีครับรูปร่างโครงสร้างดีนะครับ แทนคุณที่ผ่านมาท่านผู้ชมพี่น้องแฟนมวยก็คุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีอยู่แล้วครับ เขาแพ้คะแนนนะครับทางด้านของศักดาพยัคฆ์เมืองชนครับที่นี่ครับแล้วก็ล่าสุด พลิกแพ้น็อกไอ้กับเพชรสายฝนสันรัตภูมินะครับเพราะว่าเล็กกว่าแล้วครับวันนั้น วันนี้เจอกับทางด้านของกังวานไพรครับ ซ้อมอยู่ด้วยกันกับทางด้านของยุทธจักร นั่นแหละครับที่เรียกว่าเสียแชมป์นะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ อ่านี่ทางด้านของกังวานไพครับ ไปกันต่อครับเดี๋ยวติดตามดูนะครับกับการมาเปิดตัวไฟแรกครับของเขาที่นี่นะครับ รูปร่างดูอาจจะสูงลอยกว่าครับเอาละครับถึงตัว วงในครับ ตัวท็อปของค่ายรุ่นพี่ของค่ายนะครับรุ่นใหญ่ก็คือบัวเขียวครับ แล้วก็นั่นแหละครับเจ้าอานนท์หรือว่าอินทรีดำครับแบงค์ไทย แล้วก็สั่งปราบครับอีกหลายต่อหลายคนแล้วครับ อ่าขยับเข้าไปครับ แทนคุณครับ คุ้นเคยกับเวทีแห่งนี้เป็นอย่างดีอยู่แล้วครับแหมชาแขนล็อกไว้เลยครับกดคอครับ หักคอไก่นะครับ สูงยาวใหญ่ครับกังวานไพแข้งขวาเกี่ยวได้ครับแทนคุณแม่เนี่ยครับ บิดไปครับ ต้องละเอียดต้องละออพอสมควรแข้งขวาสวยครับแข้งขวาดีแข้งขวาเนียนตาเลยครับ แทนคุณเนี่ยครับแข้งขวามาอีกแล้วครับ อ่า แสงมรกตทำมวยดีมีคุณภาพนะครับมาแล้วครับตั้งแขนเอาไว้ครับจะเกาะในนะครับแทนคุณเนี่ยครับไล่แขนกดแขนเอาไว้ครับ ยกที่สองเท่านั้นครับเรี่ยวแรงพละกำลังยังดีด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
ขยับไปครับ ทางด้านของกังวานไพรครับยกสามนะครับ เอาแข้งขวาของแทนคุณครับ ก็มีของเลยนะครับแทนคุณแม้ว่าจะเล็กกว่าก็ตามครับกังวานไพรเตะเตะแล้วโดนเหวี่ยงล้มไป อ่าลุกขึ้นมาครับล้มไปด้วยกันนะครับ เตะขวาครับ หมัดเอาแทงพยายามแทงเข่าครับกังวานไพร
อ่าวันนี้เจอตัวใหญ่หน่อยครับ แยกออกมาครับ ได้คนละอย่างดีคนละแบบนะครับเอามาชดเชยทดแทนกันแล้วครับ
ขยับไปครับ หวดไม่หวดครับแหม ประสานแข้งกันครับ แทงอืม ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่มีจังหวะครับก็แยกออกมา แข้งขวาครับ กังวานไพรครับยังไงดีครับ หมดยกครับ
เอาละครับกลับมาติดตามรับชมความมันความเร้าใจกันต่อนะครับ นี่คู่ปิดท้ายของเราในวันนี้ครับ นั่นแหละครับนี่ทางด้านของกังวานไพนะครับจะเดินเกาะในแต่ว่ายังเกาะไม่ได้ยังตีไม่ได้ครับ ดาวรุ่งรุ่นใหม่นะครับในสังกัดของค่ายมวย เอ็น แอนด์ พี Boxing ปอปออินแล้วครับ ซึ่งมี แฟรงค์สิทธิ์ป่าหยองนะครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนอยู่ครับ ตัดกลับมาที่ทางด้านของแทนคุณครับหรือว่าเจ้าแทนนะครับดาวรุ่งอนาคตดีแล้วครับรายนี้ครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของระหว่างการสั่งสมบารมีกระดูกมวยอยู่ครับ ก็เรียกว่าที่ผ่านมานะครับ ท่านผู้ชมน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาทางด้านของแทนคุณเป็นอย่างดีครับ นอกเหนือจากที่นี่ก็เรียกว่าไปเดินสายแล้วครับแถวๆนี้ครับชานเมืองครับ เอาละครับเดี๋ยวตามต่อนะครับครึ่งทางยกที่สามครับคู่ปิดท้ายวันนี้ครับกังวานไพรกับทางด้านของแทนคุณนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะตามยกนี้นะครับ ขอเชิญชมนะครับศึกทายาทลูกงูเห่าครับในวันที่สองพฤศจิกายนนี้ครับที่สนามมวยเกียรติเจริญชัยนะครับอำเภอละงูจังหวัดสตูลครับ การันตีความมันโดย เลาะอันดามันครับเอาละครับ บนเวทีตีกันต่อครับกังวานไพรกับทางด้านแทนคุณนะครับ นั่นแหละครับรวบเอาไว้แล้วครับ แทนคุณครับตีได้ไม่ได้ครับกังวานไพร อ่าจะเดินเกาะในไม่ง่ายนะครับ ต้องฝ่าดงแข้งเข้าไปก่อนแล้วครับ ดูนะครับดูการไล่แขนกดแขนทางด้านของแทนคุณนะครับ รูปร่างช่วงชกอาจจะสั้นกว่าครับแต่ว่าเนี่ยครับความเป็นมวยมีมากกว่าแล้วครับ บิดไปครับโอ้ย อ่าเนี่ยครับจะเกาะในและโดนบิดหลายครั้งแล้วครับหลายรอบแล้วครับทางด้านของกังวานไพร กับการมาเปิดตัวไฟแรกครับ อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับเวทีครับที่ผ่านมานี่ต่างจังหวัดนี่ต่อยกลางคืนนะครับวันนี้มาต่อยกลางวันต่อยตอนบ่ายครับ มาแล้วครับถึงตัวครับ อ่าดูนะครับจับไม่ได้เปรียบเลยครับแม้แต่ช็อตเดียวครับทางด้านของกังวานไพอ่าแต่ว่าไปต่อครับอย่าท้อนะครับหมัดนำเข้าไป ดูเหมือนว่ากังวานไพนะครับจะเน้นที่วงในครับเพียงแต่ว่าเนี่ยครับจะตีได้ไหมเจอตั้งกำแพงหน้าเจอขวางข้าครับอ่ายังตีไม่ได้ครับหัวหลุดออกไปนอกเชือกแล้วครับแยกออกมา
เอาละครับเดินเข้าหาครับกังวานไพเอาเตะครับ ต่างคนต่างเตะนะครับออกแข้งซ้ายหน้าครับแทนคุณ ก็ถือว่าจัดจ้านนะครับนี่เวลากระจับนี่โอ้ตัวเล็กจับได้เปรียบ แต่เดินต่อครับกังวานไพครับอ้าวหมัดนี้ก็ถากไปครับ นี่ครับสูงยาวขนาดไหนไม่สำคัญครับอยู่ที่วิธีการครับอยู่ที่ยุทธวิธี
เอาละครับมาที่กลางเวทีครั้งหนึ่งซึ่งแน่นอนแล้วครับว่าทางด้านกังวานไพเนี่ยครับเดินเหมือนเดิมครับ ต้องชื่นชมในความมุ่งมั่นนะครับของน้องเขาแล้วครับแม่ยกไปโดนกระจับเชื่อว่าไม่เจตนาครับไปลุยต่อครับกังวานไพ นั่นแหละครับเชือกไม่สนดับเครื่องชนอย่างเดียววงในวงในเนี่ยครับพยายามจะยัดเข้าขวาแต่ว่าแทนคุณดูนะครับ อ่ารู้จังหวะออกแล้วครับรู้จังหวะเก็บกันอาวุธของคู่ต่อสู้ครับ เอาละครับหมดยกที่สามเดี๋ยวกลับมาตามครับ
เราไม่ได้คุยโวโด่งดังไกลไปหลายล้านกิโล โอ้โหข้าคือคนไทย
อ่ะ กลับสู่สนามนะครับ
และเท้าเข้าซอก
กลับมาตามความมันต่อครับนี่บรรยากาศสดๆในช่วงระหว่างพักยกแล้วครับ
วงในใส่เข้าไป
ทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ของค่ายแสงมรกตนะครับแทนคุณครับวันนี้มีบังอับดุลมาน้ำนะครับมาดูแลครับ พี่ท็อปน่าจะติดภารกิจครับ ดาวรุ่งอนาคตดีนะครับทางด้านของแทนคุณนะครับ
สืบทอดมาหลายรุ่นถ่าย
มีแววพอสมควรแล้วครับจากโนนคูนนะครับศรีสะเกษครับ เดินตามรอยรุ่นพี่นะครับ เพชรพญาไทสุภชัยเล็กเพชรทวีศักดิ์พลอยทวีศักดิ์นะครับแล้วก็บินลันดินครับ นั่นคือท็อปๆของค่ายครับ ไม่นับรวมก่อนหน้านี้ตอนที่จะทุยดูแลอยู่นะครับตอนนี้วางมือแล้วครับให้ลูกชายดูแลครับอ่ะไปต่อครับ ตีได้ไม่ได้ครับกังวานไพครับกับการมาเปิดตัวไฟแรกถึงตัวครับแข้งขวา มา เอาแล้วครับ ยกสุดท้ายนะครับ
ออกซ้ายหน้าครับ ถึงตัวครับแต่ด้านของกังวานไพร ล็อกรัดหาแม่ก็ตีไม่ถนัดแยกออกมาครับ หันหลังให้อูสับศอกขวาอันตรายนะครับท้ายทอย ไปต่อนะครับ หมัดขวาครับอ่าสู้สยางครับอ่า ของมันโดนกันได้ครับนี่ครับเตะมาต่อยคืนครับ แทงขวาครับ ไปให้สุดครับ มีโอกาสแล้วก็ต้องต้องโชว์ต้องฉายหน่อยครับแพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่งอ้าวแม่จะจะสับศอกขวาแต่ว่าเก็บแขนไม่ดีครับ โอ้อะแยกออกมาครับกรรมการ
นั่นแหละครับพรประเสริฐนินภายนะครับแกแยกออกมา อ่าเนี่ยครับ ต้องเป็นฝ่ายลงทุนแล้วครับเหมือนเดิมครับ ท้าดวลชวนแรกที่วงในทางด้านของ กังวานไพรครับกับการมาไฟแรกของเขาครับ อ่าแต่ว่าเนี่ยครับยังจับจังหวะไม่ได้ครับ สิ่งที่เห็นก็คือกังวานไพรครับมีความมุ่งมั่นแหละครับตั้งใจครับมีความพยายามค่อนข้างสูงครับขยับเข้าไปใหม่ครับย่องเข้าไปใหม่โยกเข้าไปใหม่ครับแข้งซ้ายครับหมัดขวา อ่าแต่ว่าเนี่ยครับ ยังหาจังหวะตีไม่ได้นะครับถึงตัวแล้วก็ต้องบอกว่าแขนนี่ ขึ้นคอไม่ได้นะครับแทนคุณแกตั้งเอาไว้ครับ อ่าช่วงท้ายๆปลายยกสุดท้ายแล้วครับ
ดักเตะซ้ายครับ แล้วก็กอดครับรัดคอให้เหนียวเหนียวฮะ กังวานไพรครับ เดินครับ ขยับเข้าไปครับแข้งซ้ายหน้า ความเป็นมวยด้วยแหละครับ เตะซ้ายครับ แทนคุณ เตะไม่ขึ้นครับกังวานไพร
อืม เอาละครับน่าจะเป็นเนื้อสุดท้ายแล้วครับ ของกังวานไพรครับอ่า จบแล้วครับ เนี่ยครับเป็นภาพสุดท้ายครับเป็นภาพที่สวยงามน่ารักนะครับ นี่คือสปิริตนะครับ รุ่นพี่รุ่นน้องครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยครับ เอาละครับ ให้คะแนนด้านล่างสามท่านคู่ปิดท้ายวันนี้ครับ การตะวินปางสาวภานะครับดำเกิงมีศาสตร์แล้วก็เกียรติคุณอารีวิวัฒนกุลนะครับรวมคะแนนแล้วก็ชูมือทางด้านของแทนคุณแสงมรกต เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ อ่ะติดตามผลงานนะครับของแทนคุณดีๆครับ แล้วก็ให้กำลังใจกังวานไพรด้วยนะครับให้กำลังใจกังวานไพรด้วยครับ
มวยดีวิถีไทย